อ๋อเรือ โดน <laughs> เอ้ย ของจริงก็ อุ้ยตัวนี้พอมีไซส์อยู่ ได้ปะวะ อันนี้ <laughs> อันนี้พอมีไซส์นะครับ ยังไม่หายก็ยังดีฮะ มาเลยวะ อย่าลากเข้าไปอย่าลากเข้าไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ออกมาตกปลาที่คลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตนะครับ ก็มาถึงตั้งแต่6 โมงนะครับแต่ก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะ <laughs> มาเร็วชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่รอดนะครับถ้าทางแล้วเกิดจะมาที่นี่วันเสาร์อาทิตย์ก็คงต้องมาตั้งแต่ 5:30 นะ ก็ ยังดีนะครับยังได้จุดตรงหัวโค้งนะครับลง จุดหนึ่งแต่ว่าเสียเวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับลงไปเคลียร์ผักตบชวาในน้ำนะครับ วันนี้ก็ลงลุยน้ำนะฮะ เละเทะนิดนึงนะ ก็ลงไปในน้ำนะครับเอาขึ้นมาครับเพราะไม้เขี่ยไม่ได้ครับมันเยอะจัดเลย ก็วันนี้เล่นเป็นสปิ๋วเหมือนเดิมนะครับ ไม้ตายเบาหนึ่งตะขอเลยเพราะน้ำที่คลองพระองค์เจ้าไหลแรงนะครับเล่น balance ไม่ได้นะฮะ แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งของพระองค์เจ้านะครับก็คือตลิ่งตรงนี้ครับมันลาดนะ คือต้องทอยไกลๆนะครับ ขนาดวันนี้ผมลองวัดระดับน้ำทอยไปสัก5 เมตรจากตลิ่งก็ลึกประมาณแค่70 เซนเองนะไม่ได้ลึกเลยนะครับ ขนาดน้ำขึ้นมาเยอะแล้วนะ เป็นเรื่องปกตินะครับของคลองนี้ ก็จะเล่นใกล้ๆนี่แหละครับไม่ต้องเล่นไกลเลยเพราะยังไงก็ น้ำก็ไม่ได้ลึกแบบกันเท่าไหร่นะครับคลองนี้ โอเคครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ลำบ่มของเบฟิชชิ่งนะผสมขนมปังปั่นนะครับ แล้วก็หัวเชื้อของเบฟิชชิ่งนะ โรยนิดนึงนะครับเพื่อความมั่นใจมาดูกันครับวันนี้ อุตส่าห์ลงทุนลงน้ำลงไปลื้อผักตบแล้วนะครับจะได้ปลาอะไรบ้างนะ แต่ก็คงไม่พ้นตะเพียนนะครับเพราะคลองนี้มันตะเพียนเยอะอยู่แล้วนะครับ มาดูนะครับผมวันนี้จะได้ตะเพียนสักกี่แต้มกัน มาครับมาดูไม้แรกกัน ก็จะใช้เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับแล้วก็หุ้มเหยื่อแบบจับจีบบีบตูดปกตินะครับ แต่ว่ากดแน่นหน่อยหนึ่งนะเพราะน้ำมันแรงนะครับ ใช้แรงมือในการกดเหยื่อหน่อยเนี่ยครับเวลาจับจีบ ก็จะเล่นเป็นหนึ่งตะขอเหมือนเดิมนะครับไม่เคยเล่นสองตะขอนะผม ขัดใจบางคนบ้างนะครับเล่นแค่ตะขอเดียว แต่ว่ามันเป็นหลักการของผมนะในการตกปลานะครับ ดูเองครับไปแรก ถอนอุ้ย เอ้ย เอากูแล้ว แต่น่าจะโดนปลาเล็กแล้วแหละเรา ถอนขนาดนี้แล้ววัดไม่โดนเนี่ย มีสิทธิ์เป็นปลาเล็กนะ โอ้ยเรือ โอ้ยเรือ โดน เอ้ยใช่จริงด้วยไซส์ประจำเลยนะเนี่ย เรือก็มาพอดีเลย ได้มาแล้วครับตัวแรกเป็นตะเพียนไซส์2 นิ้วนะ ไม่ได้ใหญ่นะครับ ทั้งรถทั้งเรือเลยเฮ้ยวันนี้ พอดีเขามาจับปลาที่บ่อตกปลาไอ้บ่อเลี้ยงปลานะครับมันก็เลยวุ่นวายหน่อยนะ มาครับตัวแรกได้มาแล้วนะเป็นตะเพียนไซส์2 นิ้วนะครับ ถอนสุดดอก อุ้ยอุ้ยตัวนี้พอมีไซส์อยู่ ได้ปะวะ โอ้ได้อยู่วะฮะ <laughs> เหม่อนิดเดียวเอาเลย ไหวแต้มแล้วนะครับตะเพียน วะ สามไม้ได้2 แต้มเลยนะ มิน่าล่ะครับคนมันถึงเยอะ ปลามันกินอย่างนี้นี่เอง มาครับ มาดูไม้ต่อไปกัน ถ้าทางวันนี้จะได้เก็บหลายแต้มอยู่แหละ ลงไปเอาเลยเหรอ <laughs> เย้ เดี๋ยว กินข้ามมือเลย มาแล้วนะครับ ว้า ถ้าทางเหยื่อของไปฟิชชิ่งนี่จะเหมาะกับของเจ้ามากนะครับ ครั้งที่แล้วมาตรงนี้นะครับจำได้อยู่คลิป EP ไหนจำไม่ได้นะครับที่ใช้เหยื่อไปฟิชชิ่งมาเล่นครับ กระโดดอย่างนี้เลยนะ ไอ้จ๋า ไป ลงไปปุ๊บถึงพื้นปั๊บซัดตุ๊บเลยนะ โหดจัดจริงๆเลยนะปลา ปลาเล็กนะฮะอาการใช่เลยอะ หรือเปล่าวะ นี่ปลานิลปลา ได้มาแล้วปลานิล โอ้ วันนี้ท่าทางจะหมานเว้ย ไซส์โอเคอยู่นะไซส์นี้เก็บนะครับ ท่าทางจะโดนปลาเล็กเลยแล้วแหละเรา ซูมทุ่นแทบไม่ทันเลยนะครับมันลงไปมันก็ฉวยเลยนะ มา ไซส์ โอ้ยปลาเล็ก ท่าทางจะกวนแน่นอนเลยนะวันนี้ อันนี้มี <laughs> อันนี้พอมีไซส์นะครับ ตะเพียนนะ ก็ไม่ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับ3 นิ้วนะ โอ้ยวัดเป็นว่าเล่นเลยกู ท่าทางจะปวดแขนนะวันนี้ เอ้ยเหลือนะเหลือ ปลาก็หายหมดหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ไงกินต่อเบาๆมีไซส์อยู่นะ ตะเพียน ได้มาได้แต้มแล้วนะครับตะเพียนนะ ไซส์3 นิ้วนะครับ ไซส์ทอดกรอบ ตัวผอมจังเลย ว้า หรือว่าน่าจะเพิ่งออกไข่หรือว่ายังไงนะช่วงนี้ ปลามก็เลยตัวค่อนข้างผอมหน่อยนะ เหนื่อยใจกับเรือจริงๆเลยครับ <laughs> อะไรของพวกนี้เนาะหรือว่าเป็นเพราะวันเป็นวันอาทิตย์ก็ไม่รู้นะกัน เลยออกมาล่อนเรือกันเล่น เสียงดังๆเลย ปลากูกระเจิงหมดอีกแล้ว ปลาเล็กแล้วกู กินอย่างนี้อีกแล้ว ได้แต้มแล้วนะครับตะเพียนไซส์เดิมเลยนะไซส์2 นิ้วเนี่ยแหละ ถ้าทางจะเก็บได้แต่ไซส์นี้ฮะ ไซส์ใหญ่ๆน่าจะ หาไม่ทันตัวนี้นะ ตามหาปลาใหญ่กันดีกว่านะครับ โดนแต่ปลาเล็กนะ เล็กเกินนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่ โอ้ยตะเพียนอีกแล้ว <laughs> ได้แล้วนะครับ ก็จะไซส์ประมาณนี้ซะเยอะเลยนะ หาไซส์ใหญ่ไม่เจอเลยนะ กันหมด มาครับคลื่นเอ้ย <laughs> ดูดิ <laughs> ต้องทุ่นได้ไหมเนี่ย ออกกองไปทางนี้แล้วดีกว่า <laughs> โอ้เหลือเลยแต่ประสาทเสียเลยฮะ ได้ไปตัวแล้วตะเพียน มาครับ ต่อ เรือวิ่งมา40 ลำได้มั้ง1 ชั่วโมงที่ผ่านมาตกปลาไม่ได้เลยนะครับ ปลาที่ขังในกระชังนี่น็อกน้ำเลยนะ เจอขี้เลนซัดเข้ามานะครับ แย่เลยครับ ยังไม่หายก็ยังดีฮะอุ้ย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 ปลาอะไรวะ อย่าลากเข้าไปอย่าลากเข้าไป ตะเพียนมีไซส์หน่อยนะครับตัวนี้ นี่ครับ จังหวะถอนสวยๆนะ ตะเพียนแล้วนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วเรือ โอ้ ตามหาปลาสุดท้ายก็ดีกว่า รีบตกนะครับเดี๋ยวเรือมันมาอีกรอบไม่ได้ตกอีก ใช้เวลาตกแค่ชั่วโมงเดียวนะครับที่เหลือรอเรือวิ่งผ่านเดียว กินแล้วกินแล้วเนี่ยแหละมาตัวสุดท้ายได้แล้ว ตะเพียนเหมือนเดิมนะครับ เก็บของกลับบ้านครับไม่ไหวแล้วเหนื่อย เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูผลงานดีกว่า ปลาพวกนี้น็อกน้ำลอยอืดหมดแล้วนะต้องเอากลับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่นะ ผลงานนี้ก็เกือบ20ตัวนะครับ20แต้ม ที่จริงน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละแต่ว่าเรือมันกวนมากนะครับ มันตกไม่ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะมาดูใกล้ๆดีกว่า จะมีปลาตะเพียน เกือบทั้งหมดนะครับมีปลานิลหลุดมาตัวเดียวนะ แช่ไว้ก่อน ใช้เวลาตกไปประมาณ4ชั่วโมงนะครับที่จริงตกจริงๆอ่ะแค่ชั่วโมงนิดๆนะ ที่เหลือคือนั่งรอเรือวิ่งไปวิ่งมาเดียวนะครับตกไม่ได้เลย วันนี้ที่จริงน่าจะหาบนะ แต่ก็อย่างว่าครับแค่ไหนแค่นั้นนะครับ วันนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับการมาตกคลองเจ้าเพราะมาทีไรก็ไม่เคยแห้วนะผม ได้ตัวตลอดนะครับสำหรับคลองเจ้าตรงมอเตอร์เวย์นะ เป็นหมายตกปลาเก็ตที่ผมชอบมากนะครับ ถ้าไม่ติดไอ้เรื่องเรือบ้าเนี่ย ถ้าใครรับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ